คือตัวนี้จะเป็นตัว Monorim โช๊คด้านหลังนะครับ สิ่งที่ให้มาก็จะเป็นตัวชุดเบรก พร้อม fitting ที่จะใส่ตัวชุดเบรกนะครับ น่าจะเป็นสปริงสำรอง แล้วก็นี่น่าจะเป็นสายเบรก
อืม
นี่จะเป็น fitting ของ นี่ fitter ครับ
เออ
นะฮะ โอ้ข้างในมี fitting ตรงนี้เดี๋ยวค่อยดูนะ มีไฟเบรกด้วยนะสะพายนี่นะครับเนี่ย เหมือนกระดุมล้อภายใน ไม่ได้เจาะเพิ่ม โอเคครับ มันจะมีประเด็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตัวที่จะเป็นชุดเบรกขนาด 52 มิลลิเมตร ถ้าสมมุติรถคันไหนเป็นเบรกขนาด 70 มิลลิเมตรอาจจะต้องเปลี่ยนชุดเบรกด้วยนะครับ